เจอแรกๆก็เยอะมากเลยค่ะเล็กๆที่เก็บไม่ค่อยได้อะค่ะ มันเล็กเกิน คุดอะค่ะ เก็บไปภาวนาไปค่ะให้ฝนตก สงสารเห็ดแห้งตายเยอะแยะเลยค่ะ หัวไม้หมด เดินมาชนกลุ่มนี่หนังหัวเราะเลยไง นี่ค่ะ เกิดจุกเดียวแน่นเอียดเลยค่ะ เดินมาชนกลุ่มนี่หนังหัวเราะเลยไง นี่ค่ะ เกิดจุกเดียวแน่นเอียดเลยค่ะ โอ้นี่ถ้ามีฝนนี่ค่ะ สวยมาก สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับไก่อีกแล้วค่ะ ข้าวปลาอีกแล้ว เหงื่อแตกค่ะ เพิ่งข้ามมาถึงป่านะคะ 10 โมงกว่านี่ค่ะ เดินตามถนนมาแดดออกก็เลยลบมาข้าวป่ามา เย็นๆ วันนี้มากัน2 คัน 6 คนค่ะนี่ค่ะเพิ่งถึงป่าเฮ็ดมันปูมันเดิมค่ะ ขึ้นมาถึงป่าแห้งแห้งมากเลยค่ะ ป่ามันแห้ง แต่ว่าก็มา <laughs> มาเอาบรรยากาศมาเดินให้พอได้เงื้อนี่ค่ะ ไปค่ะผีก็ขึ้นข้างบนกันแล้ว มากัน6 คนวันนี้ เก็บกันค่ะลุยลุยได้เหมือนเดิม <laughs> นี่ เดินข้ามมาถึงเจอแล้วค่ะนิดนึง <laughs> เจอแล้วค่ะนิดนึง มากัน หลายคนมันนี่ ส่งคันรถ <laughs> คันหนึ่ง3 คน3 คน มากันหลายคนค่ะ เดี๋ยวจะเสียงสนั่นหวั่นไหวทั้งป่าอีก มันแห้งมันแห้งเยอะเกินพี่ฝนไม่ตกเลย วันนี้เห็ดมันจะแห้ง ไม่มีฝน นี่ค่ะ ปล่อยไว้ก่อนให้ฝนมันลง แต่ว่าบางกลุ่มค่ะถูกเหยียบเละเลยค่ะ มันก็ ธรรมดา <laughs> มันอยู่ใต้หญ้าค่ะ ไม่มีใครเห็นค่ะ ดอกเล็กๆเยอะมากค่ะ ต้องรอฝนตก มันไม่โต นี่ <laughs> วันนี้มาครั้งที่สองครั้งแรกน้องไม่แห้งแต่ได้ครั้งนี้ยังแห้ง ดูค่ะ กองกันอยู่นู่นค่ะ มันมองไม่เห็นมันไม่เหลือง มันเยอะมากเลยค่ะแต่ว่า มันเก็บไม่ได้มันแหลกเกินค่ะ ตั้งแหลกตั้งแห้ง <laughs> ปลาแห้ง มาถึงกัน10 โมงวันนี้ค่ะ แดดเปรียงเหมือนเดิม ฝนไม่ตกเลยถ้าว่าฝนตกนี่เฮ็ดเยอะมากเลยค่ะ นี่ เก็บรอบสองค่ะรอบแรกวันก่อน หาไม่เป็นใช่ไหม เริ่มรู้แล้วใช่ไหมว่าเห็ดอยู่ตรงไหน อือหือ ไม่อันนี้มันดูยากถ้าว่าฝนตกมันจะบานกว่านี้มันจะดูง่าย ปีที่แล้วมาเก็บมันเลยนี่มันบานไง ใช่ใช่ข้างล่างวันก่อนแกมาเก็บจนแห้งไหมเลยเห็ด ฝนไม่ตกเลย พอได้แกงใช่ไหม เยอะอยู่นะ ถ้ามัน วันนั้นไก่มาวันแรกกับพี่ตานั้นเอาถุงพลาสติกมากันฝรั่งอยู่3 คนแล้วในป่า ฝรั่งเขารู้ก่อนเราอีก คลานเอาไม่งั้นหาไม่เจอ อันนี้โดนเหยียบ ไก่คลานเอาพี่ มันเกิดให้เก็บก็ดีแล้วพี่แห้งๆฝนแรง เนาะ ถ้าเกิดว่าฝนตกอะมันจะบานสวยกว่านี้มากเลยเนี่ย ขามันอวบดีอยู่ บอกไก่ตอน3 ทุ่มว่าแกปวดขา ใช่แกเป็นตะคริวไงพี่ตาล เพราะว่าแกเก็บไปแกก็ไม่ใช่กินพี่ตา วันนั้นแกเอาไปให้ เพื่อนแฟนแก ปวดขาเลยมาไม่ได้ เยอะแต่แห้งค่ะ แห้งกรอบ นี่ เห็ดแห้งกรอบ ขาสวยค่ะขาสวย พี่เพนเงียบเลยเนาะ อุ้ยแม่มึงอุ้ย ทากตัวใหญ่ มันมีทาก เอ้ย เอาโอ้ยกินจนนั่นแล้วข้างในกวง มันแห้งค่ะนี่ ผัดกะเพราเนาะเล็กๆ เดินมาชนกลุ่มนี่หนังหัวเราะเลยไง นี่ค่ะ เกลือจุกเดียวแน่นเอียดเลยค่ะ โอ้นี่ถ้ามีฝนนี่ค่ะ สวยมาก นกเล็กก็เอาแล้วค่ะ เพราะว่าฝนไม่ตก ทิ้งช่วงนาน ค่ะมันสวยดีนะคะนี่ เลือกเอาใช่ไหมพิษ นี่ค่ะ โอ้ยดอกเล็ก โอ้ย พอไปโดนมันทั้งดอกอื่นก็ออกกันค่ะ เอาไว้ก่อนไหมอ่ะ เดี๋ยวมันก็แห้งตายค่ะเพราะว่า มันไม่แห้งตายมันไหม้ ตรงนี้แดดส่องพอดีแล้วไม่มีฝน เป็นกระจุกเลยค่ะ มันต้องเหลือกเอาค่ะปอ มัน ถอดเสื้อ <laughs> พี่แหม่มถอดเสื้อร้อน ร้อนจริงค่ะร้อนมากๆเลยค่ะ ร้อนจนแห้ง นี่ มันร้อนพี่มันไม่มีลม แดดก็เยอะวันนี้ เห็ดก็แห้ง นี่นะคะมันจะเหลิมแห้ง เห็ดแห้งค่ะ เยอะนี่ค่ะ นี่ดูฝั่งนี้ เต็มเลยค่ะไต จริงพี่ถ้าเจอสักดอกแล้วคือ แหวกหญ้าเลย มันมองไม่ค่อยเห็นมันยังไม่โต แล้วมันเหมือนใบไม้ บางทีเดินตามหลังก็ยังเจอเลยเพราะมันไม่ได้เห็นมันอยู่มันแอบ กลุ่มนี้ที่ว่า ไก่เหลือไปวันก่อนค่ะอาทิตย์ก่อน นี่ค่ะ มันก็แห้งมันก็ไม่โตค่ะ นี่ มันจะแห้งตายไปเลยค่ะ อ้าวตายแล้วมันไม่มีฝนลงค่ะ แห้งหมดแล้วเฮ็ดตาย วายเป็นเชื้อค่ะ พอ เล็กๆค่ะ เต็มเลยค่ะ หนุนยาวไปนู่นเลย มองไม่ค่อยเห็นแดดส่องค่ะแดดเปรียงเลยนี่ค่ะแดดเผาหัวเลย นี่ เชื้ออยู่ในนี่เต็มเลยค่ะนี่ดิน ตัดไม่ตัดค่ะเชื้อเขาก็ยังมีนะคะอยู่ในดินค่ะ เต็ม ป่านี้เยอะทุกปีค่ะ โอ้ยนั่นนะ นี่หลายวันแล้วฝนไม่ตกค่ะ มันก็เลยแห้งหมดแล้ว วันก่อนไก่มาอย่างเปียกๆอยู่หมด ตอนนี้แห้งหมดเลยค่ะ เก็บยาบๆไม่ค่อยได้ค่ะ มันแตก โอ้ยแตกกันค่ะ หัวเห็ดมันจะกรอบ ไม่มีน้ำ นี่เต็มเลยค่ะเล็กๆ เหลือก็ก่อน ถ้าว่าฝนไม่ตกอีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ ตายหมดนี่ค่ะ แห้ง เห็ดแห้งตายเต็มเลย เช้าๆ น้ำค้างอาจจะลงค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ไก่พวกไก่ก็มาถึง 10 โมงกว่า 11 โมง แดดเปรี้ยงเลยค่ะ น้ำค้างมันก็เลยแห้งค่ะ นี่ค่ะ โอ๊ย เต็มตะกร้ายังนาง นาง เต็มตะกร้ายัง หืม <laughs> มันดอกเล็กอะเนาะ เยอะนี่เห็ดอะแต่มันแห้งหมดเลย นั่นแหละเดินเล่นๆ เนาะ มันแห้ง นางเอ้ย ที่เราเรียกเขาไม่ได้ยินเมื่อกี้ <laughs> เราก็หาแถวนี้แหละนางเอ้ย ขี้เกียจไป นี่มาเป็นกระจุกเลยค่ะ แห้งแต่ว่า เห็ดแห้งค่ะ แห้งก็เอา นี่เชื้อเต็มเลย เห็ดนี่ค่ะ เขาจะออกที่เดิมทุกปีเลยค่ะ ไก่สังเกตดู นี่ตรงนี้ไก่เก็บทุกปี <laughs> กลุ่มนี้ไก่เก็บทุกปีนะคะ แล้วมันก็จะออกทุกปีที่เดิมค่ะ ไม่ใช่ว่าถอนแล้วก็จะไม่เกิดนะคะ เกิดค่ะ เพราะว่าเชื้อเขาอยู่ในดินค่ะ ถึงว่าไม่ตัดขาก็เกิด เชื้อมันอยู่ตรงรากไม้ค่ะ นี่เกิดที่รากไม้ เล็กๆ จะแอบอยู่ใต้มอส โอ้ย เล็กๆ เต็มเลยค่ะ ยุง ยุงบินตอมหน้าอือนี่ค่ะ ตังยุงตังไอ้นั่น แมงหวี่ไหม อืออา อืออาอยู่ค่ะ ยุงกัดหน้าค่ะ โอ้ย ยุงเยอะค่ะ หน้าร้อนยุงเยอะ แล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆ ค่ะยุง มานี่ห้าม <laughs> เรียกกันกลางป่าเลยค่ะ เสียงดัง เจอฝรั่งเสียคนกันค่ะ ฝรั่งมาเก็บ ป่านี้คนเยอะทั้งคนไทยทั้งฝรั่งนี่ค่ะ เยอะโอ้เห็ดมันเยอะป่านี้ เก็บได้ทั้งปีนี่ค่ะป่านี้ ยิ่งถ้าว่ามีฝนลงอะค่ะ เห็ดเยอะ นี่เสียดายอยู่ว่าเห็ดแห้งหมดเลย โอ้ยปวดขา นั่งยองแล้วก็ปวดขาค่ะ <laughs> นั่งยองยองเก็บ คลาน จับแรงๆก็ดอกหักค่ะ จับเบาๆ แมงเยอะสุดๆเลยค่ะ บินเข้าหูเข้าตาค่ะ นี่ดอกเท่านี้สวยค่ะ แมงบิน <laughs> คันหน้าคันตาเสียดี มันจะตอมหน้า โอ้ย <laughs> มันแรง มันตอมตาค่ะ เกิดกลางทางอันนี้ เก็บไม่ได้ตั้งใจนี่ค่ะ แมงเข้าตา ที่ว่าเก็บเบาๆอะค่ะ ถ้าว่าจับแรงๆปุ๊บนี่แตกเลยค่ะ ดอกก็กรอบ หัวแห้งค่ะ ขายาวดีแต่ว่า เอาไปเลย เดี๋ยวมันก็แห้งตายค่ะ นี่แห้ง นี่ถ้ามันอยู่ใต้มอสโอเคอยู่ค่ะ นี่ค่ะ นี่อยู่ใต้นี่ โอ้ย มันเชื้อเล็กๆเต็มเลยค่ะ เอาไว้ก่อน สีเดียวกับใบไม้เลยเลยค่ะนี่ <laughs> มันจะเกิดเป็นกลุ่มนี่ค่ะ หักเอา โอ๊ย ขัดใจ ขัดใจก็เห็ดไม่โตค่ะ โอ้ยแดดรมๆว่าช่วงบ่ายๆฝนจะตกค่ะนี่เที่ยง แดดเริ่มนั่นแล้วค่ะ ปล่อยไว้ก่อนให้ฝนมันลง แต่ว่าบางกลุ่มค่ะถูกเหยียบเละเลยค่ะ มันก็ ธรรมดา <laughs> มันอยู่ใต้หญ้าค่ะ ไม่มีใครเห็นค่ะ นี่ค่ะมันจะเกิดแบบนี้ ใครก็มองไม่เห็น นี่แดดทุบแล้วค่ะ นี่ตายหมดแล้วตรงนี้ โอ้ยคนนี้ค่ายาว แต่ว่าดอกไม่ค่อยอ้วน นี่ค่ะแบบนี้ นี่ถ้าว่าได้ฝนแล้วปุ๊บเดียวเลยค่ะ สวย ให้มัน ดูนี่ค่ะ แห้งตายหมดแล้วค่ะ อีก2-3 วันฝนไม่ตกนี่เก็บไม่ได้เลยแห้งหมดค่ะ ขึ้นไม่ลดหมุดตัวไม่ลดค่ะ หญ้ารัด หญ้าคมหัวไปค่ะ โดนหญ้ารัดหัว นี่ทิ้งอ้วนดีนี่ค่ะแต่ว่า เอาหมดเลย นู่นก็มีเชื้ออยู่ข้างหลังอะค่ะ เอา ฝนลงเม็ดค่ะ ตายแล้ว <laughs> ฝนลงเม็ด ก็บอกว่าช่วงบ่ายฝนจะตกนี่เพิ่ง ยังไม่ทันเที่ยงเลยค่ะฝนตกแล้ว ดีดีไม่ร้อนค่ะ ไม่ได้เอาเสื้อฝนมากันอยู่ในรถ นี่เต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเขาเหลือมแห้ง เฮ็ดตายหมดนี่ค่ะ อ๋อแต่เดี๋ยวได้วิ่งกลับรถกันค่ะไก ฝนลงเม็ด เดินเหยียบเฮ็ดค่ะ เมื่อกี้ฝนลงเม็ดตอนนี้ <laughs> หยุดอีกแล้วค่ะ แดดมาอีกแล้วอุ้ย ตัวนะคะวงแวงวงแวง กิ่งไม้ค่ะ มองไม่ค่อยเห็น แดดมาเปลี่ยงอีกแล้วค่ะ อุตส่าห์ดีใจว่ะ ฝนตก เจอเล็กๆก็เยอะมากเลยค่ะเล็กๆที่เก็บไม่ค่อยได้อะค่ะ มันเล็กเกิน คุดออกค่ะ ตรงนี้อีกกลุ่มนึง ตาลายนี่ค่ะเก็บเห็ดวันนี้ <laughs> เหยียบเห็ดเพราะว่าไอ้นั่นนะคะแดด แดดเดียวมาเดียวไปเดียวมาเดียวไปค่ะ ก็เลย บางทีมองไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นเห็ดค่ะ เก็บไปภาวนาไปค่ะให้ฝนตก สงสารเห็ดแห้งตายเยอะแยะเลยค่ะ ว่าไม้หมด ถ้าว่ามันมองไม่ค่อยเห็นไก่ขอโทษด้วยนะคะ ไก่ก็ไม่รู้จะทำปรือค่ะ แดดมันโซงค่ะ ว่าแดดเปรี้ยงเลย เหมือนปานไปทำหน้าบ้านเราเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นกระจุกเลยค่ะเล็กๆ อันนี้ฮักเลยเล็กเกินไปก่อนค่ะ มันขึ้นไม่รอดนี่ค่ะหมด เก็บเห็ดอนาถาจังวันนี้ <laughs> อนาถาเห็ดแห้งสงสาร แหลกเกินเต็มเลยค่ะเล็กๆนี่นี่นี่ ดูตรงนี้ค่ะ มันจะเกิดเป็นกระจุกกระจุกนี่ค่ะ ไอ้นี่ โทษทีนะคะ นี่ถ้าว่าฝนตกอะค่ะสักครั้งสองครั้งนี่ค่ะ นั่นเลยบานเลยค่ะ ดูค่ะแห้ง <laughs> ขอบไอ้นั่นเฮ็ดแห้งหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็แห้ง เกิดกลางแจ้งเลยค่ะกลุ่มนี้ นี่ บางทีก็ไม่อยากไปจับเลยนี่ค่ะ กลัวเขาแตกมัน <laughs> แต่ฝนไม่ตกให้ค่ะ ไม้มดนี่ค่ะเห็ดไหมค่ะ เกิดกลางแดดไอ้นั่นก็ไม่มีค่ะมอส เกิดตรงดินเลย เล็กๆค่ะ เต็มเลย ตรงนี้ นู่นยาวไปนู่นเลยค่ะ นี่ค่ะ แห้งตาย โอ้ ปีนี้เห็ดออกไวค่ะ เห็ดออกไวแต่ไม่มีฝน ออกหน้าร้อน กรอบด้วยค่ะ หักปั๊วปั๊วปั๊ว นี่ค่ะ เต็มเลย นู่นนู่น เล็กๆ ย้ายไม่ขึ้น <laughs> โอ้ย สงสารเห็ดค่ะ อันนี้ไว้ก่อน เก็บมั่งไว้มั่ง ในวันหลังมาเก็บอีก <laughs> ช่วงนี้บลูเบอร์รี่เริ่มใหญ่แล้วค่ะ มันก็เลยเกะกะ วงแวงวงแวงแล้ว รอยนั่นค่ะ รอยหมู มันจะมีหมูป่าค่ะทีนี้ หมูป่าขุด เนี่ยแห้งหมดแล้ว หมูป่ามาขุดค่ะ เขาก็จะหากิน ตายยา เห็ดป่าเนียนค่ะ มันจะสวยค่ะ นี่เล็กๆ เกิดตากแดด มีกลุ่มนี้ค่ะ แห้งเหี่ยวหมดแล้ว เสียดายเห็ดมากเลยค่ะปีนี้ เห็ดออกไว แต่ฝนไม่ตก แต่ว่าฝนดีๆอะค่ะ เห็ดเยอะมากเลยค่ะปีนี้ ออกไวด้วย นี่ เห็ดร่วง นี่ต้องดอกแถวๆนี้ค่ะ ปกติอะค่ะ หน้านี่ต้องแถวนี้แหละค่ะดอก ต้องประมาณนี้ค่ะ <laughs> มันเกิดเป็นโชว์ดอกไม้เลยค่ะ นี่ค่ะ เกิดอยู่ตีดินค่าสั้น เป็นโชว์เลย